สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้านะครับ ไอเดียขายดีบน Amazon ของ oatonline กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะทำโดย oatonline นะครับ เข้าเรื่องเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะฮะ ฝาก Subscribe ช่อง YouTube ด้วยนะครับ เพื่อนๆนะเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ Subscribe กดกระดิ่งช่อง YouTube ของ oatonline ไว้เวลามีคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้รู้กันนะครับ อ่ะวันนี้ผมก็มาหาของขายดีใน Jungle Scout อีกแล้วนะครับ นะตั้งค่าไปนะครับ ไปที่เมนู Product Research Product Database นะครับ แล้วผมมาสะดุดที่ตัวนี้ อะอะไรครับ นี่ดูคนเขียนยังเขียนเลย ไทยขนมครก แปลว่าผู้ขายเนี่ยผมว่าเป็นคนไทยแน่นอน หรือถ้าไม่ใช่ก็ต้องแบบมีภรรยาเป็นคนไทยอ่ะ เออ นะฮะ นี่เป็นไซส์เล็กนะครับ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ นะครับ ไม่ได้ใหญ่มากนี่ประมาณเหรียญหนึ่งฮะ เล็กๆ แต่ว่าคุณภาพเขาก็ดูดีแต่เขาไปทำโดรีไอเนี้ยเนี่ยอะไรนะ ไคเส้นเนี่ยโททาโกยากิทั้งนั้นน่ะ นะฮะแต่ถามว่าจะทำขนมครกจะดาวไข่นกกระทาได้ไหม ได้แน่นอน เรามาวิเคราะห์ธุรกิจตัวนี้กันครับ แต่เรามาดูก่อนครับ rank ปัจจุบันเขาเลยครับ rank ปัจจุบันเขาเลยอยู่ที่ 17,000 นะครับ ในโหมด Kitchen Dining ไม่ได้น่าเกลียดครับ บอกเลย นะ ถ้าไม่เกิน 40,000 เนี่ย แปลว่าขายดีครับ และเราก็มา Search ที่นี่ฮะ เจอเขาแล้วเรามาดูข้อมูลแบบเชิงลึกกันครับ ธุรกิจนี้นะครับ ขายได้ที่ 12 ดอลลาร์ เอ้ยไม่ใช่ พูดผิด วันละ 12 ชิ้น วันละนะครับ วันละ 12 ชิ้น ทำเงินไปเดือนหนึ่งขำๆครับ 13,000 เหรียญนะฮะ ประมาณเท่าไหร่ครับ ยอดขาย อ๋อเนี่ยเราไม่ดูยอดขายดีกว่า แต่ตรงนี้ผมคำนวณต้นทุนยากอะ่ะ เพราะว่าผมบอกตรงๆไม่รู้เลยว่าผลิตเท่าไหร่ แต่ว่าเน็ตออกมานะถึง 21 เหรียญ นะครับ หักค่าสินค้า หักค่าขนส่งผมว่ากำไรเหลือๆ ผมว่า มันต้องมี 50 บาทอะเหรียญนิดๆพอขอไม่เยอะนะฮะ เพราะฉะนั้นดูนะ ออกวันละ 12 คูณ 30 นะครับ ไม่ได้เยอะมาก 360 กำไร 50 บาท ขำๆทำเงินได้ประมาณ 18,000 บาทให้กับร้านค้านี้นะครับ นี่ผมตีไปก่อน 50 บาท ผมไม่ขอเยอะนะ 50 บาทก็ไม่ถึง 2 เหรียญจาก 21 เหรียญนะครับ เขาอาจจะได้กำไรมากกว่านี้ก็ได้ ดูแล้วน่าสนใจ แต่ครับเราต้องไปดูตลาดหน่อยนะฮะ แล้วก็ keyword ที่น่าจะเจาะลึกได้ keyword อะไร ผมเช็ค keyword ว่า cast iron ทาโกยากิ pan ซึ่งคำที่ผมคิด เราไม่เก่งภาษาอังกฤษโง่อีกแล้วโอ๊ตครับ ต่ำกว่า 150 แพนเค้กเนี่ยมันไม่ใช่ถาดหลุมอะซึ่งผมมาเจอครับที่ search จริง ๆ เลยครับทาโกยากิ pan ซึ่งมันก็เป็นไปได้ และดูไม่มีขนมครกเลย ฝรั่งมันทาโกยากิ pan ทั้งนั้นเลย ถ้าคุณจะขายถาดขนมครกห้ามใช้ keyword ขนมครกนะครับ แต่มันอาจจะมีคนหาก็ได้ก็เอาแหละตอนทำเอา แต่ถ้าเด็ดจริงๆที่จะไป research จริงๆก็คือทาโกยากิ pan แน่ๆครับ กดเข้าไปดูเลยธุรกิจนี้ฮะ ทาโกยากิยอดขายเป็นอย่างไร เราจะไปเจาะลึกกันนะครับ โอ้ยชิ้นนี้แต่นี่คือเขาแบบมาพร้อมความร้อนเลยนะ เป็นหม้อเลยนะโอ้ ชิ้นนี้วันละ18โอ้โห นะฮะ ชิ้นนี้วันละ11โหชิ้นนี้ขายมาตั้งแต่ปี 2014อะครับ 6 ปี เห็นไหมความยั่งยืนนะฮะ เอ็นี่จริงๆก็ได้อยู่นะ เป็นที่จับ 3 ตัวตัวนี้เราเห็นแล้วนะครับ โหตัวนี้วันละ 50 เลยมีที่จับ ชิ้นเล็กๆ อันนี้นะ โอ้29 เหรียญไม่ได้น้อยนะครับ เน็ตออกมา 17 เฮ้ย ดีไซน์นี้โอเคเลยนะ ถ้าใครจะไปหาที่อาลีบาบานะครับ อันนี้คล้ายๆกันนะที่จับแต่วันละ 3 แต่ 16 เหรียญมีกำไรแน่ๆ ผมว่าหักมาขนาดนี้แล้วนะ นะครับแต่จะเป็นแบบหม้อ อันนี้หม้อไปเลยก็ได้นะครับทาโกยากินะครับ ตัวนี้ก็โอเคนะ แบบถ้าแบบมีที่จับผมว่า work นะ ราคาดีนะฮะ เฮ้ย นะครับ แบบมีที่จับนะฮะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวขอปิดเสียง เดี๋ยวไปตอบไลน์นะครับ ใจเย็นๆครับ อ่ะเท่าที่ดูนะครับ แบบมีที่จับเนี่ย อาจจะบางชิ้นอาจจะไม่ได้มาก แต่ผมดูเน็ตมาแล้วนะครับ มีกำไรแน่นอนนะครับอ่ะเราเอา keyword นี้นะครับ นี่ตอนแรกเรามาขนมครกนะ แต่ถ้าคุณจะขายฝรั่งคุณต้องเน้นมาที่ keyword ทาโกยากินะครับ อ่ะเราไปดูที่กราฟหน่อยฮะว่ามันจะดีไม่ดี มันจะเป็นขาขึ้น มันจะเป็นขาลง คนอเมริกาชอบไม่ชอบยังไง เราต้องไปดูที่ Keyword Planner ครับ อ่ะกดเข้าไปดูเลยนะครับทาโกยากิไม่ใช่ขนมครกนะ ถ้าจะขายฝรั่งอ่ะนะครับ ปรับเป็น USA ตลาดนี้เป็นยังไงบ้าง อาจจะเป็นตลาดเล็กๆ ไม่ได้ใหญ่นะครับ แต่ถ้าเกิด มันขายได้เรื่อยๆ ผมว่าก็น่าสนใจนะ <laughs> แล้วไป search ทาโกยากิที่อาลีบาบาผมว่าน่าจะมีอยู่นะ นะครับ โอ้โห ชนะโควิดอีกแล้ว เมื่อก่อนหากันหลักพันหน่อยๆ แต่ช่วงโควิดครับ คนอยู่บ้านเบื่อๆฮะ สั่งซื้อทาโกยากิ ดูแล้วตลาดโอเคเลยครับ ค่อยๆโต ถ้าเพื่อนเป็นคนไหนสนใจมาธุรกิจนี้ แต่นิดนึงผมขอเตือนหน่อย เมื่อกี้ผมเช็คเรื่องข้อมูลนิดนึงละ ตัวนี้มีปัญหาหน่อยหนึ่งเรื่องน้ำหนักครับ 3.6 พาวคือ 3.6 ปอนด์ซึ่งประมาณน้ำหนัก 1.6 กิโล ตรงนี้เราต้องเช็คนะ ถ้าจะสั่งอาลีบาบา สั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราต้องเช็คค่าขนส่งให้ดีๆนะครับ ลองไปดูซิอาลีบาบาขายประมาณเท่าไหร่นะครับ ทาโกยากิ pan เนี่ยเวลาเรา search ขนมครกหาไม่เจอหรอก ทาโกยากิอยู่ไหน โอ้โห เหมือนกันเด้ๆเลย 4 เหรียญนะครับ โอ้แต่ต้องซื้อ 500 ชิ้น ชิ้นนี้เหลือ 2 แต่ 500 เหมือนกัน เออ นี่แบบที่จับ โอ้แต่1,000 ชิ้น นี่อย่างร้านนี้แต่ 6 เหรียญนะ เออ นี่ FBA เห็นไหม เนี่ย ข้อดีของ amazon ไออาลีบาบาอย่างหนึ่งคือมันมืออาชีพมากนะครับ เนี่ยหาได้แต่ว่าต้นทุนสูงนิดนึงเพราะซื้อน้อยนะครับ เนี่ยแบบนี้เลยคล้ายๆกันเลยแต่1,000 ชิ้น โอ้เราต้องคุยดีๆนะหาเนี่ยชิ้นน้อยๆหน่อยเอออย่างร้านนี้เนี่ยลองคุยได้นะครับ สั่งน้อยได้ก็ลองสั่งดูแล้วก็เออก็ มีโอกาสอยู่ครับ มีโอกาสอยู่ลองคุยเนี่ยอย่างเนี่ยที่จับเลย 40 ชิ้นได้ วันหลังซื้อเยอะขึ้นราคาก็ถูกลงครับ ก็ดูแล้วก็น่าสนใจอยู่นะครับ ถ้าใครจะมาสายนี้นะฮะ ต้นทุนอาจจะสูงนิดนึง แต่ก็ผมว่าตลาดไม่คู่แข่งไม่น่าเยอะนะ เนี่ยทาโกยากิแพดอุ้ย คู่แข่ง 200 เอง keyword นี้นี่ขนาด keyword แม่เลยนะ ค้นหานะ ค้นหา 5,000 คนนะครับ แต่คู่แข่งบน Amazon 200 เฮ้ย แต่ชิ้นนี้บอกเลยไม่ใช่ลงทุนหลักร้อยแน่ๆ <laughs> ชิ้นนี้ลงทุนหลักพันแน่ๆนะครับ แต่ที่ผมชอบคืออะไร คู่แข่งน้อยมาก และที่เราดูเขาก็พอประทังขายได้ ก็ เอากันอย่างนี้ สินค้าแรกๆอ่ะหาที่มันถูกๆกว่านี้ แต่พอเริ่มขายได้สัก 5-6 ชิ้น 7-8 ชิ้นเนี่ยผมว่าตัวนี้ก็น่าลงเหมือนกันนะ หรือถ้าเกิดคุณหาของคุณภาพแบบชิ้นจิ๋วๆในไทยได้ราคาไม่แพงก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ แต่นั่นแหละอย่างที่ผมเตือนชิปปิ้งเนี่ยสำคัญมากว่าเราจะส่งยังไง ได้ราคาคุ้มยังไงฮะ ติดต่อ UPS ใช่ไหมหรือ DHL เนี่ยเขาจะให้ rate เรายังไงนะครับคำนวณต้นทุนค่าส่งให้มันดีๆนะครับ ธุรกิจนี้ผมบอกไว้เลยว่า มันเป็น niche หน่อยๆ แต่ด้วยความที่คู่แข่งมันน้อยมากนะครับ มันก็น่าสนใจพอสมควรครับ oatonline.com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนคุณนะฮะส่งออกเลยนะครับ ไม่ใช่นำเข้านะครับ ส่งออกไปอเมริกาขายผ่าน Amazon เริ่มลงทุนน้อยๆ ได้การขายผ่าน Amazon เนี่ยเริ่มลงทุนหลักร้อยได้แถม เราการันตีคืนเงินค่าเรียนสูงสุดถึง 70% ด้วยสำหรับคอร์สเรียนของเรานะครับ แล้วก็มีเครื่องมือช่วยดูแลตลอดชีพสอนแบบจับมือทำนะครับ หากเพื่อนๆสนใจที่จะส่งออกไป Amazon นะครับ ติดต่อได้เลยที่ oatonline.com หรือเบอร์โทรมุมซ้ายล่างครับ 0661599399 นะครับ @oatonline ก็ได้ หรือสแกน QR code หรือกดคลิกเพิ่มเพื่อนที่หน้าเว็บเข้ามาคุยกับเราได้เลย แล้วก็ท้ายอีกรอบหนึ่งนะครับ ยังไงยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับเราง่ายๆครับเพื่อนๆ แค่คุณ Subscribe กดกระดิ่งเวลามีคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้รู้ ผมมีเช็คที่ข้อมูล ในช่องผมนะ อยากให้ดูอะไรนะฮะ มันจะมีพวกข้อมูลนะผู้ชม คุณดูอะไร เนี่ยคนที่ติดตามช่องเรานะครับ และกดแจ้งเตือนแค่ 13% เองนะฮะ น้อยมากนะ ยังไงก็ถ้าดูติดตามอยู่แล้วนะฮะ ผมฝากกดกระดิ่งนะครับ กดกระดิ่งนะฮะ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเรื่องแค่กดกระดิ่งแค่นั้นเองนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมนี่ช่วงนี้มีคนอเมริกามาเยอะเลยนะฮะ ดูช่องของเรานะครับ ติดตามแล้วเยอะมากฮะ เกินครึ่ง โอเค ขอบคุณมากเลยหลายๆท่าน หรือหลายๆท่านที่ยังไม่ติดตามยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ผู้ชายดูเยอะมาก 64% เลย ผู้หญิงแค่ 35 นะครับ ช่วงนี้มีเด็กรุ่นใหม่มาดูเยอะ เมื่อก่อนก่อนเนี้ยไม่มีเลยนะ ตรงนี้ไม่ขึ้นเลยนะ ช่วงนี้ขึ้นมามาก ขอบคุณแม่ฮะ น้องๆที่เข้ามาดู แล้วก็ อายุ 45-54 ก็ดูเยอะเหมือนกัน เมื่อก่อนน้อยน้อยกว่านี้เยอะนะครับ แล้วก็หลุดมา 55 ก็พอมี เมื่อก่อนจะเป็นแบบ 25-44 เนี่ยจะส่วนใหญ่นะครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆกลุ่มใหม่ๆที่เข้ามาติดตามช่องเราด้วยนะ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ Subscribe แล้วฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ